ปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬานะคะ ทีมฟุตบอลโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยค่ะ ประกาศศักดาคว้าแชมป์ได้ทั้งสองรุ่นในการแข่งขันฟุตบอลประเพณีนักเรียนสี่สถาบัน ครั้งที่สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่สนามกีฬาค่ายสุรนารีกองทัพภาคที่สอง อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ มีการแข่งขันฟุตบอลประเพณีนักเรียนสี่สถาบันครั้งที่สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี พบกันระหว่างทีมโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์อยู่ในเสื้อสีน้ำเงินแสด ลงสนามพบกับทีมโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยในเสื้อสีแสดขาวค่ะ โดยผลงานลงสนามพบกันในรอบแรกเป็นทางด้านทีมโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ซึ่งทีมโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ก็จบการแข่งขันในรอบแรกด้วยผลงานเก็บชัยชนะได้สองเกมเสมอหนึ่งเกม มีเจ็ดแต้มค่ะ รั้งอยู่ในอันดับที่หนึ่ง ส่วนทีมโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยจบการแข่งขันในอันดับที่สองจากผลงานเก็บชัยชนะได้สองเกม แล้วก็แพ้หนึ่งเกม มีทั้งหมดหกแต้มด้วยกัน ผลการแข่งขันในเกมนี้นะคะ ทั้งสองทีมเสมอกันในเวลาปกติด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ก็ต้องหาทีมที่คว้าแชมป์ด้วยการดวลลูกโทษที่จุดโทษ ก่อนที่จะเป็นทีมโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยที่ยิงได้อย่างแม่นยำกว่าเป็นฝ่ายเอาชนะด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อสี่นะคะ ก็คว้าแชมป์ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปครองได้สำเร็จค่ะ ส่วนการแข่งขันในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีรอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างแชมป์เก่าโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยที่อยู่ในเสื้อสีแดง อ่า สีแสดขาวนะคะ ลงสนามพบกับทีมโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ที่มาในเสื้อสีแสด อ่า น้ำเงินนะคะ โดยผลงานของทั้งสองทีมในรอบแรกเนี่ย ทางทีมโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยเก็บชัยชนะได้หนึ่งเกมเสมอสอง มีทั้งหมดห้าแต้ม เป็นอันดับที่สองนะคะ ส่วนทางด้านทีมโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์จบการแข่งขันในอันดับที่หนึ่งด้วยผลงานเก็บชัยชนะได้สองเกม เสมอเก-อ่า เสมอไปหนึ่งเกมนะคะ ก็มีทั้งหมดเจ็ดแต้ม ซึ่งผลงานในการลงสนามในรอบแรกทั้งสองทีมเสมอกันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ โดยผลการแข่งขันในเกมนี้เป็นทางด้านทีมโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย จบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมกว่านะคะ ก็เป็นฝ่ายเอาชนะทีมโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ แล้วก็เหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คนทั้งสองทีม ส่งผลให้ทีมโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยป้องกันแชมป์ประเพณีนักเรียนสี่สถาบันได้เป็นสมัยที่สองค่ะ มาดูในพิธีปิดการแข่งขันนะคะ ก็มีพลโทปราโมทนาคจันทึก นายกสมาคมนักเรียนเก่าราชสีมาวิทยาลัยเป็นประธาน ปิดการแข่งขันพร้อมด้วยพลตรีอรรถชัยรักษาสินผู้บัญชาการกองทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ นายชนนุชาชัยเดชะค่ะ คณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีนักเรียน สี่ สถาบันครั้งที่สาม ผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูอาจารย์นักเรียนจากโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษา จาก สี่ สถาบันในจังหวัดนครราชสีมา ที่ร่วมในพิธีปิดการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ สรุปผลการแข่งขันในรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะคะ แชมป์ตกเป็นของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ทีมรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เป็นของโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ ทีมรองชนะเลิศอันดับที่สอง เป็นของทีมโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ แล้วก็ทีมรองชนะเลิศอันดับที่สาม ตกเป็นของทีมโรงเรียนบุญวัฒนาค่ะ ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมเป็นของนายณัฐชน จิตระบอบนะคะ ผู้เล่นของทีมโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย แล้วก็เป็นโค้ชยอดเยี่ยมตกเป็นของนายอมรมามะเริงนะคะ จากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยค่ะ สรุปผลการแข่งขันในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีแชมป์ตกเป็นของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเป็นของโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ รองชนะเลิศอันดับสองเป็นของโรงเรียนบุญวัฒนา แล้วก็ทีมรองชนะเลิศอันดับสามเป็นของโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ค่ะ ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมเป็นของนายเพียรพัฒน์ผลสว่าง ผู้เล่นของทีมโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย แล้วก็โค้ชยอดเยี่ยม ตกเป็นของนายกรพัฒน์ชุติกุลกีรตินะคะ จากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยค่ะ